รักไม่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 รักรักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง ใช่ร้อนแรงแดดแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใจใครมองหา รักกันทำไม
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เมื่อสักครู่นี้นักเรียนได้ฟังบทเพลงไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบหรือเปล่าเอ่ย ในเพลงเมื่อสักครู่นะคะ มีคำอยู่หนึ่งคำนะคะ ที่คุณครูสงสัยว่าคำคำนั้นมีความหมายว่าอะไร นั่นก็คือคำว่าภูผา นักเรียนทราบความหมายของคำว่าภูผาหรือเปล่าคะ คำว่าภูผาหมายถึงภูเขา แล้วทำไมถึงเขาจะต้องใช้คำว่าภูผาล่ะทำไมเขาไม่ใช้คำว่าภูเขาเลย นั่นก็คือเป็นหลักการทางภาษาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพิ่มความสละสลวยของการใช้ภาษา เราจึงต้องใช้คำไวยพจน์ขึ้นมา เอ๊ะ แล้วคำไวยพจน์คืออะไร วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องคำไวยพจน์กัน คำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ คำไวยพจน์ของคำว่าไฟ เช่นคำว่าอัคคี อัคนี เดช แล้วก็คำว่าเพลิง และยังมีคำอื่นอีกมากมายนะคะ ที่เป็นคำไวยพจน์ของคำว่าไฟ มาดูคำต่อมาดีกว่าค่ะ คำไวยพจน์ของคำว่าผู้หญิง ซึ่งมีเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยาวมาน เยาวลักษณ์ อนง อรไทย นารี แล้วก็ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ที่เป็นคำไวยพจน์ของคำว่าผู้หญิง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือคำไวยพจน์ของคำว่าท้องฟ้านะคะ คำไวยพจน์ของคำว่าท้องฟ้านั่นก็คือมีคำว่าอัมพร ทิคัมพร นภา เวหา แล้วก็นพดลค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของคำไวยพจน์ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องคำไวยพจน์ไปแล้วนะคะ ลำดับต่อมาเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ แบบฝึกหัดนักเรียนก็สามารถค้นคว้าความหมายของคำจากพจนานุกรม หรือนักเรียนหาความหมายจาก Google ก็ได้นะคะ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำแบบฝึกหัดที่คุณครูได้แจ้งเอาไว้แล้วนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ